สวัสดีครับ TinzShop ครับ วันนี้เรามีGulikit KingKong Pro Controller สีขาว Kingkong Pro 2 ในกล่องโห สายชาร์จ USB A to C 1 เส้น มีอะไรมาด้วยเนี่ย เต็มไปหมดเลย ก็มีคู่มือวิธีการอัพเฟิร์มแวร์ ดี อันนี้มีบอกเป็นสีด้วย มีอะไรอีก อ๋อ โฆษณาจ้ะ สติกเกอร์ คู่มือ วิธีการใช้งานเฟืองกดปุ่มนี้ทำอะไร Clear all setting เฟืองกับลบ เนี่ย ลูกค้าถามบ่อยมาก ดูกันดีกว่า มีความเรียบหรู สายขาวน่าจะชอบนะแบบนี้ ขาวเนียน texture สากๆ นิดๆมีไฟหรือเปล่า ปุ่มเชื่อมต่อ เลือกโหมดให้ถูกต้องก่อนนะ เวลาใช้ก็กดค้างเนี่ย มันจะเด้ง อันนี้ Windows Android iOS แล้วก็ switch ปุ๊บ ไฟกระพริบแบบนี้เชื่อมต่อไม่เจอนะครับ ต้องกดตัวนี้ค้างไว้ด้วย กดค้าง จนเห็นมันวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ก่อน แล้วเราก็เข้าไปที่ Change Grip Order เลย เพราะว่าตอนนี้ตัวนี้มันเป็นจอย1อยู่ เราไม่เอามันเป็นจอย1แล้ววางไว้ แพ้เลยทันที ดี Gulikit ก็ยังแพ้ง่ายอยู่เหมือนเดิมนะ ขาวพอๆกันแต่ว่าจอยบ็อกดูเหลืองกว่าหน่อยนึงเลย ดูนวลกว่า analog ดีอยู่แล้ว ปุ่มก็โอเค เรามาดูฟังก์ชันดีกว่า หลักๆ ก็คือตัวนี้เป็น Kingkong Pro 2 ใช่ไหมมันสามารถจำคำสั่งได้ 10 นาทีโดยการกดปุ่มตัวนี้ค้างไว้ก่อน จอยมันสั่นปุ๊บ เราก็ใส่คำสั่งได้ 10 นาทีก็ไม่รู้ว่าใครจะใส่ <laughs> กดอีกทีหนึ่งจอยสั่นลอง ก็เมื่อกี้กดไปแล้วเราลองกดดูนะ ปุ๊บ มันก็จะทำตามเราวางจอยเลยวางจอยนี่คือนอนใช่ไหมเนี่ยเห็นนะ ก็ 10 นาที <laughs> ใครจะกดก็ไม่รู้ สบายดีระเบิด เรียบร้อย โดนเหมือนเดิม <laughs> มีไจโร ดูความนิ่ง ไม่ขยับก็ไม่ขยับ เห็นไหมอีกที เล็ง ธนูแตกอะ <laughs> Master Mode มันโหดจังวะ ธนูพังหมด ตัวนี้ใช้ Amiibo ได้ Amiibo วางตรงไหนดี ใช้ยังไงก็เอา Amiibo วางไว้ตรงกลางเลย วางงี้ เห็นไหมเนาะ เฮ้ย เนื้อหล่นลงมาแล้ว เดี๋ยวแอดลองกดอีกทีหนึ่ง Active จะวิ่งยังไง Amiibo ใช้ได้วันละครั้ง เฮ้เนื้อขอลองเปลี่ยนเกมหน่อย ลองจอยต้องลองกับเกม Fighting สินะ Analog เอ้ย Analog ลื่นอยู่แล้ว เดี๋ยวลอง D-pad บ้าง เรียบร้อย โอเค ตัวนี้เป็น Pro 2 ที่เป็นสีขาวตัวแรกของเขานะ น้องขาวใครสนใจก็ซื้อได้เลยจ้ะ TinzShop จ้า เฮ้ สวย